พี่อยู่พัทลุงแถวไหน อ๋อ พี่อยู่แถวที่ 2 ครับ เพราะว่าแถวแรกเนี่ยมันจะเป็นร้านขายเสื้อผ้าเนาะ เพราะว่าเป็นร้านขายเสื้อผ้าเนี่ยบ้านพี่ก็จะไม่ได้อยู่แถวนั้น บ้านพี่ก็อยู่แถวถัดไปนะครับ เพราะว่าแถวแรกเนี่ยมันเป็นร้านขายเสื้อผ้านะครับ น้องอย่าเข้าไปซอยนั้นเนาะ ก็ถัดไปอีกแถวหนึ่ง <laughs> พี่เล่นกันครับ บ้านพี่อยู่คลองหลานะครับ พี่อยู่คลองหลาจังหวัดพัทลุงนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่ได้เปิดที่บ้านเนาะ ไม่ได้เปิดทำการซื้อขายอะไรที่บ้านนะครับ แต่ว่าในจังหวัดพัทลุงนะครับ ก็คือฟังนะครับน้องๆ ไม่ว่าน้องๆเนี่ยจะสั่งกี่ตัวนะครับ พี่ก็จะมีรถยนต์เนาะ ก็จะจ้างรถยนต์เนี่ยไปส่ง ก็คือคิดแค่ราคา 200 หรือว่าสูงสุดก็แค่ 300 นะครับ มันขึ้นอยู่เนาะ ถ้าหากว่าเป็นพื้นที่ในจังหวัดพัทลุงแบบไกลๆ หรือว่าติดชายแดนก็อยู่ประมาณแค่ 300 แค่นี้ แต่อย่าลืมนะครับ ราคาค่าส่งเนี่ยก็คือไม่ว่าน้องๆจะสั่ง 10 ตัวก็ค่าส่งเท่าเดิมนะ พี่บอกเลยว่าคุ้มมาก คนที่อยู่ในจังหวัดพัทลุงนะครับ ใครที่ต้องการอยากได้ไก่พี่ หรือว่าอยากได้ลูกไก่ หรือว่าอยากได้ไข่ไก่อะ พี่ก็จะส่งให้ได้เนาะ แต่ว่าขอคนที่พร้อมจริงๆ ขอคนที่ว่าอยากเลี้ยงจริงๆเนาะ แต่ว่าแบบอยากเลี้ยงเพื่อเป็นกระแส พี่ไม่แนะนำนะครับ อยากให้คนที่ว่ารู้จักการเลี้ยงไก่เนาะ ถึงจะแบ่งให้ได้ ถ้าคนที่ว่าไม่มีพื้นที่ในการเลี้ยงไก่ หรือว่าไม่มีเทคนิคในการเลี้ยงไก่ พี่ขออนุญาตไม่ขายนะครับ อย่าโกรธเรื่องนี้กันนะ พี่ค่อนข้างที่จะจริงใจกับน้องๆเลย พี่ก็รักน้องๆทุกคนนะครับ ก็อยากให้น้องๆเนี่ยกดติดตามพี่กันเนาะ ไม่ว่าพี่จะทำคอนเทนต์อะไร หรือว่าคลิปมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปทิศทางไหนนะครับ หวังว่าน้องๆทุกคนคงจะรักพี่เหมือนเดิมเนาะ และคลิปนี้นะครับ ก็จะฝากบอกกันเนาะ สำหรับคนนะครับที่ว่าอยากเป็นลูกฟาร์ม ที่ว่าไม่ต้องการเปิดตัวว่า เฮ้ย ไก่นี่ซื้อจากฟาร์มพี่เจมส์ บอกเลยนะครับ พี่ไม่ถนัดการที่ว่าให้เขามาเปิดตัวว่า เฮ้ย ไก่นี่ต้องซื้อจากฟาร์มนี่ แต่นั้นไม่จำเป็นครับ ซื้อไก่พี่ไม่ต้องบอกว่าเป็นของพี่ก็ได้ครับ เพราะว่าการที่ว่าเป็นลูกฟาร์มแบบปิดเนี่ย พี่ค่อนข้างที่จะขายได้ดีมากกว่าเป็นลูกฟาร์มแบบเปิดนะครับ เพราะว่าลูกฟาร์มแบบปิดเนี่ย น้องๆก็สามารถเอาไปพัฒนาสายพันธุ์เองได้ เอาง่ายๆนะครับ พี่เนี่ยเป็นคนที่รักไก่ พี่ต้องเลือกสิ่งที่ดีอยู่แล้ว แต่ว่าอยากให้น้องๆนะครับคิดกันนะครับ ว่าถ้าอยากจะเลี้ยงไก่เนี่ยมันต้องมีต้นทุนเนาะ อย่าเอาพ่อแม่พันธุ์ที่ราคาถูกครับ เพราะว่าพ่อแม่พันธุ์ราคาถูกมันทำพี่แบบขาดทุนยับเยินมาแล้วนะครับ พี่บอกความลับได้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าหากว่าอยากรู้อะไรมากกว่านี้เกี่ยวกับการทำการซื้อขายไก่เลย หรือว่าเทคนิคการเพาะเลี้ยงไก่ หรือว่าเทคนิคการทำธุรกิจไก่ อยากรู้เรื่องอะไรก็ลองคอมเมนต์มาเด้อ พี่ส่งได้ทั่วประเทศนะ จริงๆแล้ว แต่ว่าพัทลุงก็อยู่ประมาณ 200 300 นี่แหละ <laughs> ไม่จบจริง